สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ รายการร้ายสาระนะครับ วันนี้นะฮะก็มาชม พระใหม่ๆ เหรียญพระเกจิคณาจารย์นะฮะเป็นพระใหม่นั่นแหละฮะสร้างปี 2558 นะครับ นั่นก็คือเหรียญของหลวงปู่ท่อนนะครับหลวงปู่ท่อน วัด อะไรนะ ศรีอภัย <laughs> อะไรนะจังหวัดเลยอ่ะหลวงปู่ท่อน จังหวัดเลยนะครับ ก็ หลวงปู่ท่อนนะครับก็เป็นพระสุปฏิปันโนนะฮะเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะฮะสายวัดป่านะฮะก็คือสายหลวงปู่มั่นนั่นเองนะฮะหลวงปู่มั่นปุริทัตโตนะฮะ ก็เป็นพระสุปฏิปันโนอีกรูปหนึ่งนะฮะที่น่ากราบไหว้นะครับ แห่งจังหวัดเลยนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะเป็นเหรียญรูปทรงไข่นะครับจัดสร้าง เป็นที่ระลึกนะครับเพื่อ หาทุนสมหา อะไรนะ <laughs> หาทุนสร้าง หาทุนสร้างหอสมุด ราชกุมารีนะฮะ เฉลิมหอสมุดเฉลิมราชกุมารีนะฮะแล้วก็ เป็นหอสมุดประชาชนนะราชกุมารีนะฮะจังหวัดเลยนะครับ ปี วันที่2เมษายนนะครับปี 2558 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะพิเศษยังไงนะก็พิเศษตรงที่ตราสัญลักษณ์ด้านหลังนี่เลยครับท่านผู้ชมนะครับ ได้เขาเรียกนะได้รับ ราชานุญาต ผมพูดถูกไหมได้รับ เขาเรียกนะ ราชานุญาตให้ใช้ ทรงให้ อนุญาตราชานุญาตนั่นแหละให้ ใช้ เขาเรียกอะไรตราสัญลักษณ์สธ.พระนามาภิไธยของท่านนั่นแหละของสมเด็จ พระเทพนะครับผม ประทับตรงที่ด้านหลังด้วยนะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีการจัดสร้าง ที่ดีพอสมควรนะที่ดีมากๆเลยไม่ใช่พอสมควรหรอกที่ดีมากๆเลยเป็นมหามงคลนะครับ ก็ ใครที่ชอบนะครับ สายวัดป่าสายเย็นๆนะ <laughs> สายเย็นๆเย็นๆหมายความว่ายังไงนะก็ ออกแนว ความเป็นมงคลนะชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนะฮะสายเย็นๆนะฮะ ออกไปทางพุทธคุณก็จะออกไปทางเมตตาแคล้วคลาดซะส่วนเยอะนะเมตตาแคล้วคลาด เมตตาก็หมายความว่าไปที่ไหนเดินทางไปที่ไหนใครเห็นใครรักใครเห็นใครให้ความเมตตากรุณานะฮะผีสางเทวดาอำนวยโชคอำนวยชัยให้นั่นก็คือว่าเมตตานะส่วนแคล้วคลาด นะครับแคล้วคลาดก็พยันอันตรายต่างๆแทนที่เราจะไปเจอนะฮะเราก็ คืออาจจะไม่เจอหรือมีอะไรให้เราฉวัดเฉวียงหรือ แบบ เขาเรียกอะไร แบบที่เราจะเจอแต่เราก็ไม่ได้เจอหรือเราก็เกิดความแคล้วคลาดนั่นแหละครับเขาเรียกว่าแคล้วคลาดนะฮะก็คือแคล้วคลาดอันตราย เนาะก็คือว่า อธิบายยังไง <laughs> นะกลัวจะเข้าใจนะครับ แบบ แทนที่เราจะไปเจอแทนที่เราจะไปเจอในสิ่งที่ไม่ดีนะฮะคำว่าแคล้วคลาดก็จะทำให้เราเนี่ยแบบ มีเหตุที่ว่าไม่ได้เจอเหตุการณ์ร้ายๆนั้นๆเขาเลยเรียกว่า แคล้วคลาดนะครับก็จะประมาณนั้นนะครับถ้าอธิบายแบบขยายความแบบ ง่ายๆนะครับส่วน ราคานะครับราคาเหรียญนี้ก็น่าจะ วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข ส่วนราคานะครับส่วนราคาก็ หลักร้อยนะครับหลักร้อย มีหลายเนื้อนะฮะ <laughs> แต่เนื้อล่างๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสวยๆแบบนี้สภาพสวยๆก็น่าจะไม่เกิน300นะครับ ไม่เกิน300นะครับ เขี่ยกองก็อาจจะเจอ 20-30 บาทเพราะว่าคนก็ไม่นิยมพระใหม่กันนะครับ คนเขาไม่นิยมพระใหม่กันแต่ก็เป็นบางสายแหละบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบก็นานาจิตตังเนาะ นะครับแต่ว่าเป็นพระดีเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติดีนะครับพระสุปฏิปันโนน่ากราบไหว้แล้วก็น่าเก็บอย่างมากๆนะครับเป็นพระที่น่าเก็บด้วยแล้วก็ น่าเลี่ยมนะแขวน ขึ้นคอพึ่งพุทธคุณได้เลยนะครับนี่เห็นไหม นะเหรียญก็จะประมาณนี้นะเท่ากันกับเหรียญที่ผมห้อยแขวนอยู่เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เหรียญก็จะต่อโค้ดที่ตรง ไหล่ตรงผ้า เรียกผ้าอะไรนะพาดลงมาเนี่ยจะต่อโค้ดไว้นะครับ แล้วก็จะรันนะฮะจะรันเลขนะฮะรัน number นั่นแหละฮะ มีหมายเลขกำกับต่อโค้ดกำกับ ด้วยนะครับทุกเหรียญทุกองค์นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ใครที่ชอบ พระใหม่ๆนะฮะเป็นพระใหม่นะพระที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจก็ ลองไปศึกษาข้อมูลดูเพิ่มเติมนะครับผมก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางในการ สะสมพิจารณาแล้วก็สะสมในลำดับต่อไปสำหรับ มือใหม่ <laughs> มือใหม่ฝึกเก็บฝึกดูเหรียญฝึกเก็บฝึกอะไรนะฮะก็ มาชมทาง PNP Channel ที่ผมทำเป็นคลิปขึ้นมาให้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับ ก็ทำคลิปสั้นๆนะครับชมพระใหม่บ้างเก่าบ้างสลับกันไปนะแท้บ้างไม่แท้บ้างสลับกันไป นะครับเพื่อ ชมเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมในการเช่าหา นะครับมือใหม่ นะครับ ก็ถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อย ในการไปเขี่ยกองบอก <laughs> เขี่ยกองเอาพระมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่แหละครับ <laughs> นะครับผมว่างบน้อยงบน้อยเรางบน้อยเราก็ต้องอาศัยการเขี่ยเอาแล้วแหละครับถ้างบเยอะเดี๋ยวจะไปเช่าสมเด็จองค์ละ30 ล้าน <laughs> มารีวิวให้ดู <laughs> นะครับตอนนี้ งบน้อยอยู่นะครับผมก็ชมพระ เขาเรียกอะไรนะพระหลักร้อยนะพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านไปก่อนนะครับผม การเช่าหาก็ อยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ปล่อยเช่าและผู้ขอเช่านะครับราคาพระมีขึ้นมีลง ก็แล้วแต่กลไกการตลาดเนาะ ก็โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ